โอเคครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมด้วยครับ วันนี้เรียนการกันหน้าโกนหนวด เอาใหม่ครับหนึ่งใหม่เริ่มใหม่1 2 3ครับ เอียงคอทำซ้ำ โฟกัสที่ ปลายมีดนะระวังมีดขอบปากด้วยนะ ใช้นิ้วโป้งดึงนะ ใช้นิ้วโป้งดึง เสริมนิดนึงนักเรียนตรงปลายจมูกอ่ะในตำแหน่งที่สองระหว่างร่องจมูกอ่ะให้ใช้นิ้วโป้ง ดูที่อาจารย์ ให้ใช้นิ้วโป้งดันแบบนี้ขึ้น ลองทำสิ ลองทำสิ นั่นแหละดันตรงใช้ดันจมูกขึ้นนิดนึง1 2 3ต่อไป4 5ตั้งมีดให้นอนตั้งมีด45องศาอย่าตั้งอันนี้คือตั้ง90ตั้งนอนนอนนอนอีก อย่างนั้นถูกต้องแล้วจำไว้นะ ตั้งมีดนอนไว้นะ4 5นะ มันก็ไม่ได้นะเพราะ4 5 6มันไม่ได้ว่ะ เอาใหม่1 2 3ใหม่1 2 3ใหม่ครับ เอาจนความจนชินน่ะ เพราะถ้าแก้มขวาแก้มซ้ายมันไม่ไปต่อกับคางเข้าใจปะ อย่างนั้นแสดงว่าสูตรกูเดินมาดีแล้ว1 2 3อ้าว4แก้มขวา เอาแก้มขวาลูกค้า4เอา4แก้มขวาลูกค้าโอเค1 2 3 4 5แก้มซ้ายลูกค้า5แล้วก็ต่อ6เลยต่อ6สวัสดีนะครับ อันนี้ การโกนหนวดของไทยสยามครับ9ข้อหลักๆของการกันหน้าโกนหนวดครับ เอาต่อไป6อยู่ไหน6อยู่ใต้คาง6คางนะฮะไม่ใช่นี่ยืนในตำแหน่งเดิมวางมีดเหมือนเดิม จาก5แก้มอ่ะ5อยู่ไหน5วางมีดยังไง โอเคแล้วก็มา6เลย ลากมา6เลยลากมา6เห็นไหมวางมีดดีๆวางมีดดีๆ นิ้วโป้งอยู่ไหน ขยับตัวขึ้นไปนิดนึงเก้าอี้ตัวนี้มันไอ้นี่ขยับตัวขึ้นมาโอเคนั่นแหละ ต่อ6นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน และ
หกใช่ตรงนี้ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ6ตรงคางยืนเหมือนเดิมปกติเลยขวางมาเลยขวาง ขวาง นิ้วโป้งดึง ไล่ไปวางมีด45องศา ย้ำว่าวางมีด45องศาเพื่อที่ตัดหนวด เอาใหม่กลับไปตำแหน่ง4 5 6ใหม่4แก้มอยู่ไหน4 4สวัสดีครับ6คนดูนะ ฝากแชร์นิดนึง4 5ถ้าคุณจำ9ขั้นตอนของการกันหน้าโกนหนวดของไทศยามได้คุณก็เทพแล้ว ตำแหน่งที่6ตำแหน่งที่6สวัสดีนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะฮะ คุณอยากจะทำฮอตเชฟคุณอยากจะอะไรก็แต่ก็9ข้อหลักนี้เช่นกัน ต่อไปในตำแหน่งที่7ไปยืนที่ หัวลูกค้าศีรษะลูกค้า ใต้ปาก ใต้ปากเห็นไหมเห็นใต้ปากไหมนิ้วโป้งอยู่หลังมีดโกนทุกครั้ง ตั้งแล้วงัดขึ้น นั่นแหละนี่คือในตำแหน่งที่7ต่อไปในตำแหน่งที่8ใต้คางตำแหน่งที่8ไม่โกนอย่างนี้ป้ายืนอยู่ที่เดิม อยู่นั่นแหละถูกต้องแหงนคางขึ้นใช่ เราเป็นผู้หญิงต้องหาวิธีเซฟด้วย โน้มตัวได้ไหมเก้าอี้ถึงได้บอกแล้วว่าการปรับเก้าอี้มันมีผล นิ้วโป้งดึงตั้งมีด45องศา ตั้งมีดนอน นี่ในตำแหน่งที่8ถูกต้องไหม ต่อไปในตำแหน่งที่9กลับมายืนข้างซ้ายเหมือนเดิม แล้วการจากหน้าผากลงมาที่คิ้วเป็นการสร้างกรอบคิ้วไปในตัว เสยผมขึ้น โอเคครับใช้ได้เอาใหม่เลยคราวนี้เริ่มใหม่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาใหม่เลยครับทำตามขั้นตอนเลยครับ ทำเลยทำเลยสวัสดีครับ สอบถามใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการโกนหนวดถามมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมตอบให้ โฟกัสที่ปลายมีดนะขอบปากระวังด้วยนะ มีดโกนเนี่ยนักเรียนจำไว้นะท่าทางของนักเรียนไม่คล่องนะ มันจะเป็นอะไรที่ลูกค้าไม่มีความไว้ใจเลย ส่วนคนที่นอนพยายามเก็บรายละเอียดน้ำหนักมือของช่างให้ดี ในความรู้สึกว่าเอ้ยมันบาดปลายกูหรือเปล่าวะหน้ากูรู้สึกว่าแสบๆหรือเปล่าวะให้จับความรู้สึกด้วยนะนักเรียน
ป้าบาทตั้งแต่หนึ่ง
ป้าบาดตั้งแต่หนึ่งเลยใช่ไหมบาดตรงไหน
มุมปากล่าง
นั่นแหละมุมปากล่างนั่นแหละถึงได้บอกแล้วนี่คือสำคัญนักเรียนจับไว้ดีๆไม่โกนเล่นไม่ได้ อันนี้คือความคล่องของนักเรียนเดี๋ยวเฉพาะลงมือจริงนักเรียนมีความสั่นเกิดขึ้นอีก การเรียนที่เป็นพื้นฐานเป็นแบบเนี้ยอาจารย์บอกแล้วว่ามาตรฐานสากล เรียนแบบเนี้ยมันดูเชย มันดูไม่ทันสมัย ต้องไปดูฮอตเชฟต้องไปดูอะไรงั้นน่ะ มันถึงจะรู้สึกว่าทันสมัยสอนดีสอนเก่ง แต่เนี่ยอย่าลืมนะว่ามันคือ basic พื้นฐานที่มันจะต่อยอดกับสากลได้ ดังนั้นนักเรียนจงจำใส่กะโหลกเอาไว้ว่าถ้านักเรียนทำพวกนี้ไม่ได้อย่าไปต่อยอดเลยจำไว้ นิ้วโป้งดึงดีๆวางมีดดีๆกระเดือกมีอีกลูกค้าจังหวะกลืนน้ำลายมีอีกไม่ใช่ง่ายๆไม่เอาสวยหรูเจอคนแก่หนังย่นทำยังไง ยากเข้าไปอีก คนเป็นสิวเป็นแผลเป็นเป็นยังไงอีกยากเข้าไปอีก โกนหนวดโกนคางลูกค้าคางแตกเป็นแผลเย็บยากเข้าไปอีกนี่คือสิ่งที่พูดของจริง สอนเหมือนบ่นแต่ก็ต้องบ่นแหละเพราะอยากให้นักเรียนได้ ต่อไปพับมีดเก็บ พับมีดเก็บ เก็บเลยครับถือเลย แล้วโยกเก้าอี้ให้ลูกค้าขึ้นนั่งเหมือนเดิม โยกกลับพร้อมส่งสัญญาณให้ลูกค้านี่ด้วย ให้ลูกค้ายกตัวขึ้นด้วย โยกแล้วก็โยกกลับไป โยกล็อกกลับไว้ให้ดีๆ โยกล็อกกลับไว้ดีๆโอเค เปลี่ยนคนเลยคราวนี้สลับคนชวนไม่ต้อง ชวนอีกรอบหนึ่ง สลับคนชุดนี้สลับคน โอเคครับขอบคุณนะอันนี้เป็นในเฟซผมเอามาไลฟ์ให้ดูเล่นๆกันเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ในเพจเก็บไว้นะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ